สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมารีวิวปรินเตอร์นะครับอ่าปรินเตอร์สัญชาติญี่ปุ่นเนาะ Ricoh ป่ะ Ricoh หรือป่ะเออ Ricoh นะครับผม ตัวนี้เป็นปริ้นสีเลเซอร์นะ เป็นรุ่นอ่า SP สี่ C สองหกหนึ่ง นะครับผมมีทั้งหมดสี่โทนเนอร์เนาะเออสี่โทนเนอร์แล้วก็ผสมสีนั่นเองนะครับผมนี่นะครับสีมันนะครับเออนะครับนี่ เออ อะไรนะไอสีเหลืองแดงนะครับผมน้ำเงินแล้วก็สีดำเนาะเออนะครับผมก็จะทำการผสมสีใช้ความร้อนในการพ่นนะ พ่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวปิ้นปิ้นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอปิ้นตัวนี้ก่อนนะครับ สั่งปิ้นสั่งปิ้นมา ฟึบอ่ะเป็น กระดาษอะไรวะ นะครับเดี๋ยวขอปิ้นเป็นอ่า portrait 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 อืม portrait ก่อนคือให้มันเต็มเนาะเป็นแนวนอนเนาะ แนวนอนนั่นเองสักสองแผ่นนะครับสักสองแผ่น โอเค นะครับปรินเตอร์รุ่นนี้นะครับ Ricoh SP นะครับ Ricoh ป่ะอ่านว่า Ricoh เนาะ SP C สองหกหนึ่งนะครับผมสองหกหนึ่ง สั่งปริ้นได้เลยปุ๊บอ่า ดูการทำงานของมันครับ มันอาจจะช้านิดนึงนะช้านิดนึงแต่อ่ามาละมาละมาละ เอาครับมาละมาละ อ่านะครับแต่สีผมนะแต่แต่ต้องบอกว่าต้อง อ่าแนะนำนะครับถ้าซื้อของแท้มันมาก็ควรที่จะใช้เป็นหมึกแท้นะครับเออจะได้ไม่มีปัญหาเนาะเออจะได้ไม่มีปัญหานะซื้อหมึกแท้ดีกว่าคุ้มค่ากว่ารุ่นนี้ดีมากๆสีมันแบบว่าเนียนกิ๊กนะเนียนกิ๊บเลย อ่าปริ้นได้ตัวเครื่องจะไม่ค่อยแพงนะแต่มันจะอ่าถ้าปริ้นสีเยอะๆนะก็ เอ่อตัวโทนเนอร์อ่ะแต่แต่มันใช้ได้คุ้มอยู่ปริมาณการปริ้นอ่ะเยอะได้เยอะอยู่อ่ะ processing ละ นะครับอืม มันกำลังประมวลผลอยู่นะครับเพื่อนๆครับ อาจจะช้านิดนึงช้าช่วงแรกเฉยๆครับมันกำลัง warm อยู่ นะครับ warm อยู่ตัวใหญ่เครื่องใหญ่นะ เครื่องโคตรใหญ่เลยเพื่อนๆครับ ใหญ่ชิบหายเลยนะครับ นะครับเอามาละมาละมาละ เอาฟู เอา สองแผ่นอ่ะเร็วไหมเร็วไหม เมื่อกี้มัน warm อยู่อ่ะมันต้องปิ้น ว้าว นี่เพื่อนๆเห็นไหม เงาเลยนี่เงา สีไม่เลอะเหมือนไอตัว inkjet นะมันเป็นเลเซอร์ไงเพื่อนๆใช้ความร้อนนะครับ โอ้โคตรเร็วอะนะครับมันอาจจะประมวลผลช่วงแรก นะครับในการที่จะทำ แนะนำถ้าซื้อตัวตัวเครื่องของแท้นะครับก็เวลาเปลี่ยนหมึกนะครับอย่าไปซื้อเทียบเท่าเลยซื้อของแท้มันเลยดีกว่านะครับผมเขาจะมีตัวแทนจำหน่ายอยู่เออใน Lazada ในอะไรก็มีนะเป็นตัวแทนเป็นมอเป็นช็อปมอของเขานะครับ โอ้สวยงามเลยนะครับผม มีสีสันสดใสไม่ต่างจากต้นฉบับเลยเห็นไหมครับ อ่าไม่ต่างจากต้นฉบับเลย เพื่อนๆดูนะ เนี่ยแผ่นนะอันนี้ในคอมนะ อ่าอ่า อ่านี่ สุดยอดนะครับ สำหรับงานที่ต้องใช้ เอ่อเพื่อนๆที่ชอบต้องใช้งานสีที่ค่อนข้างจะคุณภาพนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ตัวเนี้ยแนะนำนะครับแนะนำเลยทีเดียว นะครับผมก็ใส่อะไรปกเปิดมานี่มันเป็นสี่แผ่นนะเดี๋ยว ถ้าต้องการให้รีวิวข้างในไส้มันเดี๋ยวผมเดี๋ยวใครต้องการให้ผมรีวิวก็ทักมานะอืมนะครับรีวิวโอเคครับสวัสดีครับ